รถไฟฟ้าเนี่ยคนเขาชอบถามว่าแบตเตอรี่มันอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยเวลาน้ำท่วมจะเข้าไหมไฟจะดูดไหมสมมติผมมีรถเนี้ยเก่าๆเนี่ย Nissan Leaf รุ่นแรกอยู่ ผมอยากจะเปลี่ยนแบตหมดเลย เกรดเดียวของเทสลาเลย สามารถทำได้ไหม Nissan Leaf อันนี้เป็น Gen หนึ่งนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะวิ่งได้ประมาณ ร้อยสิบเจ็ด กิโลร้อยต้น
นี่เป็นแบตเตอรี่ของ Nissan Leaf ครับผมซึ่งใช้มาประมาณใกล้ๆสิบปีแล้ว
โอ้ นี่เพิ่งจะได้ดูจริงๆนะฮะว่านี่เขาแกะออกมาจากใต้รถ
จากที่แบตเตอรี่เราใช้ไปนานๆประสิทธิภาพการทำงานของแบตเตอรี่ก็จะลดลงสามารถ
ครับ
repair ได้ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนใหม่ยกลูก
มันทั้งหมดกี่เซลล์นะพี่ใช้
สี่สิบแปด เซลล์ครับผมทั้งหมด
ก็คือไอ้ก้อนๆนี้สี่สิบแปดก้อน
ใช่ครับผม
ก้อนหนึ่งนี่มันกี่โวลต์กี่แอมป์นะครับ
ก้อนหนึ่งมันจะอยู่ที่ แปดจุดสี่ โวลต์จะมีมาตรฐานของระบบไฟฟ้า high volt อยู่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวซีลชั้นดี
อ่า เห็นไหมมันจะมีซีลนะครับ เรามาดูใต้รถนะมอเตอร์ไฟฟ้าของเจ้าตัว
ใช่
Nissan Leaf นะฮะ
นี่จะเป็นระบบเกียร์ตัวนี้จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อน
นี่เจ้าตัวที่ใส่แบตเตอรี่
ในการดีไซน์ใช่ครับผม
ไว้ใต้ท้องรถแล้วก็อัดไปทั้งแพ็คต่อแบตเตอรี่ทั้งหมดถ้าซ่อมเนี่ยมันจะกลับมา
ใช่ เหลือ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าก็ดีกว่าเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ